เอ๊ะ ไอติมถ้วยนี้เรายังไม่ได้กินเลยนี่ ทำไมมันหายไปเหมือนมีคนมากินเลย
กินข้าวแล้วเหรอกินไอติม ฮะ
กินแล้วครับ
อืม
แม่ครับ น้องมิวไปหยิบไอติมมากิน น้องมิวจำได้ว่าไอติมยังเต็มถ้วยอยู่เลย แต่เหมือนมีคนมากินแบ่งไปครึ่งหนึ่ง
แม่ไม่ได้กินนะ
อะไร ไม่ต้องมามองป๋าเลยป๋าไม่ชอบกินไอติม ป๋าไม่เคยเดินเข้าครัวไปหยิบไอติมกินนะเออใครจะกิน
บีมกินไปหรือเปล่าแล้วบีมลืมอ่ะ
เออนั่นน่ะดิ
น้องบีไม่ได้กินนะ
เอาเห็นตอนนั้นซื้อมาหลายถ้วยอ่ะเขากินไปจนจำไม่ได้หรือเปล่ามีตั้งหลายรส
ไม่รู้ดิแต่ปกติบีมกินไอติมเขาก็จะกินทีเดียวหมดถ้วยเลยนะ
ไม่รู้
แต่แม่ไม่ได้กินแน่นอน
เล่นเกมมากว่ามึนจำไม่ได้ว่าไอติมหายไปไหน
ไปทางนู้น ยิงเลย อืม ยิงได้แล้วหนึ่งตัว ยิงตัวที่สอง เฮ้ย โดนยิง หลบก่อน หลบก่อน
เดือนนี้จะมีอะไรให้เราซื้อมั่งนะ มีอะไรน่าสนใจลดราคาบ้าง
ชื่นใจ อืม ยี่ห้ออะไรเนี่ย ดี คิว อ่านไม่ออก อืมพอแล้วเดี๋ยวหมดถ้วย
เจอแล้วนี่นี่อันนี้น่าซื้อมาก ลดราคาด้วยโอ้โห flash sale ต้องจัดซะแล้ว เห็นบีมกินไอติมแล้วอยากกินไอติมมั่งจัง
แม่อยากกินไอติมของน้องบีมหมดนะ
ไม่เป็นไรบีม แม่กินหมด เดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่ เฮ้ย ไอติมสตรอเบอรี่ เหลืออีกหนึ่งถ้วย ฮะ ไอติม ทำไมมันหายไปอ่ะทำไมมันแหว่งไปอย่างนี้ บีมกินไปหนึ่งถ้วย แล้วเหลืออีกหนึ่งถ้วย นี่ยังไม่มีใครกินแล้วทำไมไอติมถึงแหว่งบีม
ครับ
ไอติมถ้วยใหม่นี้บีมได้กินหรือเปล่า
ไม่ได้กินนะครับ
รอแล้วทำไมถ้วยใหม่มันดูสิเนี่ยมันแหว่งไปไหนครึ่งแก้วอ่ะ
ไม่รู้
ใครกิน
ป๊าเหรอ
ไม่ต้องมองเลยป๊าไม่ชอบกินไอติมทุกทีซื้อมาก็กินกันสองคนป๊าไม่เคยยุ่งเลยนะไอติมอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
อืม เย็นสดชื่น พอแล้วเก็บไว้ก่อนกินแค่นี้พอเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกินใหม่ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมากิน บีมบีมทำอะไรลูก
เล่นเกมอยู่ครับ
เหรอ อ้าว แล้วป้าป้าหายไปไหน
ไปรดน้ำต้นไม้มั้ง
เหรอ ไปดูสิป้ารดน้ำต้นไม้อยู่ไหนไปดูสิอยู่ไหน เอ้า ไหนป้ารดน้ำต้นไม้อยู่ตรงไหน เฮ้ยบีมบีมอย่าเสียงดังนะนี่แม่แอบถ่ายไว้เป็นหลักฐาน เฮ้ยต้องลบต้องลบต้องลบอย่าให้ป้าเห็น หลักฐานของเรานี่คนไม่ชอบกินไอติม
อ้าวไปไหนกันมาแม่ลูก
ไปเดินเล่นข้างนอกบ้านมาเนี่ย
เหรอ
ทำอะไรอะ
ไม่ทำอะไรดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยเปื่อย
เหรอ ป้า
ฮะ
แม่รู้แล้วว่าไอติมมาหายไปไหน
ทำไมลืมใช่ไหมกินไปแล้วแล้วก็ลืมว่ากินไปแล้วใช่ป่ะว่ามันแบ่งอ่ะใช่ป่ะ
เยี่ยม ใช่ป่ะเรารู้แล้วเนาะอยากรู้ไหมว่าทำไมไอติมถึงหาย
เอออยากรู้เหมือนกันแต่จะได้รู้สักทีไงว่าทำไมไอติมมันมันหายไป
เอาไปดูนี่
อะไรอะ
ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เมื่อกี้ไปเดินเล่นกับบีมมา
ถ่ายคลิปวิดีโออะไร
อะลองดูสิไอติมมันหายไปได้ยังไง <laughs> เวมเป็นไงคนไม่ชอบกินไอติม เป็นยังไง
ไปหาอะไร ไปหาน้ำกินในตู้เย็นกินดีกว่า
จับได้จับได้คนไม่ชอบกินไอติม
คาหลังคาเขา